เผยข้อมูลความจุแบตเตอรี่ของ iPhone 17 Series รวมถึง iPhone Air มีดังนี้ครับ iPhone 17 มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบสี่ มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้นจากตัว iPhone สิบหก นะครับที่มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์ต่อมาเป็น iPhone Air นะครับมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบหก มิลลิแอมป์ถ้าเทียบกับตัว iPhone สิบหก Plus เนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะเพราะว่า iPhone สิบหก Plus เขามีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ iPhone 17 Pro มีความจุแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนะครับมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้นจากตัว iPhone สิบหก Pro ที่มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มิลลิแอมป์และสุดท้ายนะครับก็เป็น iPhone 17 Pro Max เป็น iPhone รุ่นที่มีความจุแบตเตอรี่มากที่สุดเท่าที่มีมาใน iPhone มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้นจาก iPhone สิบหก Pro Max ที่มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์จากข้อมูลนะครับจะเห็นได้ว่า iPhone 17 Series เนี่ยมีความจุแบตเตอรี่มากขึ้น ส่วน iPhone Air เนี่ยแม้จะมีความจุแบตเตอรี่ที่น้อยมากๆ แต่ว่าอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบหก มิลลิแอมป์ Apple ก็เคลมว่าสามารถใช้งานได้ตลอดวัน ข้อมูลทั้งหมดนี้ครับมาจากการทดสอบของแอปพลิเคชันชื่อว่า coconutBattery ซึ่งอาจเป็นการประมวลผลทางด้านซอฟต์แวร์ ดังนั้นต้องรอดูการแกะเครื่องอีกทีนะครับว่าสรุปแล้ว iPhone 17 Series มีความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่